พ่อของลูกเป็นครูโรงเรียนประชาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานี พ่อมีภรรยาสองคน ภรรยาคนหนึ่งมีลูกด้วยกันเป็นชาย ส่วนกับแม่ของลูก มีลูกด้วยกันหกคน ชายสี่ หญิงสอง พ่อดื่มเหล้าตั้งแต่หนุ่มอายุสิบแปดปี ดังนั้น นับตั้งแต่จำความได้ ลูกได้เห็นพ่อเมาเหล้าทุกวัน วันละสองเวลา คือตอนพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก เงินเดือนแทบจะหมดไปตั้งแต่วันเงินเดือนออก แต่จะเป็นวันที่พ่อ ซึ่งอยู่ในชุดเครื่องแบบพ่อพิมพ์ของชาติ นอนอยู่ริมข้างทาง อย่างขาดสติ และไม่สามารถกลับบ้านได้ด้วยตนเอง เรานึกภาพดูนะจ๊ะ ซึ่งเป็นภาพที่ชินตาของทุกๆคนในหมู่บ้าน บอกตรงๆว่าตอนนั้น ลูกน่ะไม่ชอบพ่อมากๆเลยนะ ตัวพ่อก็เหม็นไปด้วยเหล้า พ่อจะตั้งวงเหล้าที่บ้าน พอเมาได้ที่ก็ร้องรำทำเพลง ตั้งแต่ เพลงธรรมดาจนถึงเพลงมวย ตีหนึ่งตีสองแม่ต้อง แม่ต้องหอบหิ้วเอาลูกๆเดินข้ามทุ่งนา สี่ถึงห้ากิโล ไปขออาศัยบ้านแม่เฒ่านอน บางครั้งแม่กับลูกก็ต้องช่วยกันเชือดคอไก่เพื่อทำกับแกล้ม กระทั่งค่อนรุ่งกว่าจะได้นอน ต้องเก็บกวาดล้างทำความสะอาด โอ้น่าเบื่อระอาที่สุดเลย ในที่สุดเมื่อพ่ออายุหกสิบสองปีก็เป็นอัมพาต ตัวขยับไม่ได้ ต้องคอยช่วยกันพลิกช่วยกันอุ้มเห็นไหมเป็นภาระของสมาชิกภายในครอบครัว แต่กระนั้นใจของพ่อก็เป็นทาสของเหล้าเสียแล้วอย่างไม่อาจจะเลิกได้ พ่อใช้มือข้างขวาที่ยังพอขยับได้ ส่วนนอกนั้นขยับไม่ได้ ยกแก้วเหล้าดื่มในช่วงที่เป็นอัมพาต หนึ่งเดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิต พ่อก็ใช้สิทธิ์เข้าโรงพยาบาลด้วยโรคตับแข็ง คือถ้าไม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ มันใช้สิทธิ์ในการเป็นโรคตับแข็งเข้า แต่ก็ไม่มีสติแล้ว จากคนที่เคยหล่อขาวผิวพรรณดี ตอนนี้ตัวของพ่อถูกแอลกอฮอล์เข้าไปเผาทุกเซลล์ของร่างกาย เหมือนต้นไม้ที่ถูกไฟไหม้เหลือเพียงตอดำๆจากคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวนี้ตัวพ่อหดเหลือประมาณร้อยเซนติเมตรเศษๆนิดๆช่วงเจ็ดวันสุดท้ายพ่อไม่รู้ตัวอีกต่อไปแล้ว ที่สุดพวกเราก็ที่สุดพวกเราก็รู้ว่าพ่อจากไปเมื่อลมหายใจหยุดเท่านั้น ตลอดสี่สิบสี่ปีแห่งการดื่มของพ่อนำมาแต่น้ำตา น้ำสุรานำน้ำตามาให้ สมาชิกทุกคนในครอบครัว ดังนั้นเมื่อพ่อตายแล้วแม่จึง ดีใจมาก แล้วบอกว่า
หมดเวรหมดกรรม
เออกูสบายแล้ว <laughs> พี่ชายคนโตของลูกมีพี่ชายแล้วนะ ตอนเด็กๆเรียนเก่งเป็นความหวังที่จะเป็นที่ พึ่งของครอบครัว พี่ชายคนโต แต่พอโตขึ้นพี่ชายก็เริ่มดื่มเหล้า วันหนึ่งก็มีจดหมายจากตำรวจว่า พี่ชายถูกจับ เพราะไปตีหัวคนอื่น แม่ก็ต้องนำทรัพย์สินที่ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะไปประกันตัวออกมา ต้องเปลี่ยนที่เรียน และปีสุดท้ายของการเรียนอยู่ๆพี่ชายก็กลับบ้านมาด้วยอาการผิดปกติ คือ เพ้อคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่อง เดินเข้าป่า จนข้ามเขาไปเลย น่าจะปล่อยให้ไปเลยนะ แต่แม่พยายามนำตัวกลับมาเนี่ยแล้วก็พาไปรักษาทุกแห่งที่ว่าดี ไม่เป็นภาระของแม่ ทั้งแผนอดีตและปัจจุบันใช้เวลาถึงสิบปี อืม ไอ้ตรงนี้ผู้ผลิตผู้จำหน่ายไม่รับผิดชอบ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นสุดท้ายญาติลงความเห็นว่าอย่างนี้ต้องแต่งงาน จึงจะหายขาดหลังแต่งงานพี่ชายก็ดูปกติดีนะ ตอนที่ยังไม่ดื่ม แต่ทุกครั้งที่ดื่มเหล้าก็จะออกอาการผิดปกติเพ้อคลั่ง สุดท้ายพี่ชายก็ประสบอุบัติเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์ชน พี่ชายตายคาที่ในวัยสี่สิบหกปี ทิ้งภรรยาและลูกเล็กๆสามคนให้ดำเนินชีวิตต่อไป พี่ชายคนที่สองและคนที่สามของลูก เป็นคนนิสัยดี ช่วยเหลือพี่น้อง แต่ก็เป็นนักดื่มเหล้าเบียร์ที่จัดมาก บัดนี้ก็ยังเลิกไม่ได้ เกรงว่าจะมีสภาพไม่ต่างจากพ่อ หนึ่งสองสามไปแล้วนะ พี่ชายคนที่สี่ ตอนเด็กก็เรียนใช้ได้ แต่สุดท้ายก็เรียนไม่จบ เพราะรัก ฉุกละหุกชิงสุกก่อนหาม ทำให้หญิงหลายคนท้อง ผู้หญิงบางคนก็ถูกพี่ชายปล่อยให้เลี้ยงลูกเอง แต่บางคนพี่ชายก็เอาลูกมาให้พ่อของลูกเลี้ยง มีลูกชายคนหนึ่งของพี่ชายคนที่สี่ที่พ่อของลูกเอามาเลี้ยงในวงเหล้าตั้งแต่แบเบาะ ก็ให้พ่อติดเหล้าเลี้ยงนี่ ตั้งแต่ในเบาะเอามาเลี้ยงในวงเหล้า ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เมาอยู่แล้วในวงเหล้าก็เลยถูกผู้ใหญ่ขี้เมาในวงเหล้าป้อนเหล้า ป้อนเหล้ามาตลอดเลยตั้งแต่แบเบาะ เห็นไหมมีจริงแล้ว ที่ครูแม่ใหญ่บอกเออสักวันหนึ่งเนี่ย คงเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หยอดปากเด็ก หยอดตั้งแต่แบเบาะจนอายุสามขวบเขาติดเหล้าตั้งแต่สามขวบ พี่ชายต้องคนคนที่สี่ ตั้งโรงงานกลั่นเหล้าเถื่อนขายส่ง แล้วก็ดื่มเหล้าจัด ทั้งทั้งดื่มทั้งขาย สุดท้ายก็มีการประสาทหลอนนี่ดีดีหน่อยที่ว่าไม่เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ นี่ เพราะว่าประสาทหลอนก่อน เมื่อดื่มจัดก็เลยมีอาการประสาทหลอน มองเห็นคนไล่ฆ่าตัวเองตลอดเหมือนคนบ้า จนถึงทุกวันนี้อืม ลูกสี่หลานหนึ่งห้า พ่อ หกเข้าไปแล้ว นับว่าคนในตระกูลทุกคนที่เป็นชายตั้งแต่พ่อพี่ชายหลานชายทุกคนล้วนแต่ติดเหล้า แม้แต่พี่ชายต่างมารดาที่มีลูกหนึ่งคน ก็เปิดร้านขนาดย่อมๆขายเหล้า แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาดื่มไปล่ำเป็นสัน ดื่มไปขายไป แล้วติดเหล้างอมแงมมีสภาพไม่ต่างจากพ่อเท่าไหร่อืม เจ็ด ผู้ชายในเจ็ดกันไปแล้ว พี่สาวลูกก็อยู่ว่างๆก็เลยช่วยคุณน้าทำโรงงานกลั่นเหล้าขายตั้งแต่เด็ก พี่สาว ตอนเด็กแอบไปผลิตในป่าลึกๆเปิดกิจการตอนอาทิตย์ตกดิน พออาทิตย์ตกดินแล้วก็ เปิดกิจการต้มกัน แต่ก็ตาสอดใส่มองตำรวจ เพราะกลัวตรวจเจอ เวลาตำรวจไปที่บ้านเราก็จะนำน้ำเมาเทใส่ <laughs> รวมกับน้ำในโอ่ง น้ำดื่มเพื่อทำลายหลักฐาน อ๋อเนื้อขยายความเมาไปทั่วบ้าน ท้ายสุดก็ต้องเลิกผลิตปิดโรงงาน เพราะ มีคน เอาช้างไปล่าม คล่อมโรงงาน <laughs> นี่เอาช้าง เอาช้างตัวจริงเลย ไม่ใช่เป็นยี่ห้อ ไปคล่อมโรงงานจนพี่สาวและน้าเกือบโดนช้างเหยียบ <laughs> เพราะกลัวช้างเหยียบตายนี่ก็เลย เลิก อืมต้องไปกราบอย่างนี้ต้องไป กราบช้าง เมื่อพี่สาวเข้ามหาลัยก็ไปเข้ากลุ่มเฮฮาปาร์ตี้ จนอยู่ปีสอง ไปเข้าหนึ่งปี ก็มีคนชวนมาวัด วัดไหนนั่นเนี่ย ทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็อยากจะทำแต่ความดีนี่ต้องมีสักวัดหนึ่งเนี่ย ทานศีลภาวนาตั้งใจทำทานศีลภาวนามาวัดบ่อยขึ้น จนหลังจากการจบการศึกษา <laughs> พี่สาวจึงอุทิศตนมาช่วยงานพระศาสนาในวัดจนถึงทุกวันนี้ อาคำถาม ก่อนพ่อหมดสติไป พ่อเพ้อ และบอกว่ามีตำรวจ <laughs> นี่เพ้อแล้วนะ ใส่หมวกแก๊ป อืม เป็น ขวดเหล้าเข้ามาหา คือหมวกแก๊ปเป็นรูปขวดเหล้า หมายความว่าอย่างไร ช่วงที่พ่อตัวหดลงเพราะแอลกอฮอล์ ที่เหลือเซนเศษจากร้อยเจ็ดสิบเหลือร้อยเศษเศษ พ่อมีความรู้สึกอย่างไรเอาอีกแล้ว <laughs> พ่อตายแล้วไปไหนเออค่อยง่ายกันมาหน่อย ลูกๆสร้างองค์พระอุทิศให้ได้รับหรือไม่ ทำอย่างไรจะช่วยท่านได้ พี่ชายคนโตของลูกทั้งทั้งที่เรียนเก่งไม่มีอาการตั้งแต่กำเนิดเลยว่าจะเป็นคนบ้า ก็ดีๆอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆทำไมเสียสติเป็นเวลาสิบกว่าปี ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญหรือไม่ วันที่เสียชีวิต ลูกของลุง ลุงลุงนะจ๊ะเล่าว่าตอนเที่ยงคืน พี่ชายคนโตที่ตายน่ะไปสิงลุง และบอกว่าหิว จะมาขออยู่กับลุงด้วยจริงหรือไม่ ช่วยกันจำคำถามด้วยนะจ๊ะ ทำไมพี่ชายคนที่สี่ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ และทำไมทุกครั้งที่ดื่มเหล้าจึงเห็นเหมือนคนไล่ฆ่า หลังจากได้บวชและติดจานดาวธรรมที่บ้านแล้ว อาการก็ดีขึ้นมาก อ๋อนี่บวชแล้วนะ พี่ชายจะหายขาดไหมคะ ถ้าหายขวดก็หายขาด ถ้าขวดหายก็หายขาดนะจ๊ะ และควรจะแก้ไขอย่างไร หลานชายทำหลานชายทำกรรมอะไรมาจึงเติบโตมาในวงเหล้าจนต้องติดเหล้าตั้งแต่แบเบาะ จนกระทั่งถึงสามขวบ แม่เฒ่าซึ่งท่านในความอุปการะยามค่ำคืนให้แม่และลูกๆยามที่พ่อเมา เมาเหล้าไปพักสี่ห้ากิโลนั่นนะ ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่สร้างองค์พระอุทิศให้หรือไม่ ทำไมบ้านท่าน ปัจจุบันเป็นบ้านร้าง <laughs> วันดีคืนดี ต้องวันดีคืนดีดิเนี่ย <laughs> จึงจะได้ยินเสียงตำหมาก และเสียงเดิน เมื่อปีสี่สอง พี่สาวลูกและเพื่อนๆที่วัด ชวนกันไปสวดสรรเสริญ พระมหาสิริราชธาตุ ที่บ้านหลังนั้น จะมีผลอย่างไร เนี่ยมาเฉลยชื่อวัดตรงนี้ บุพกรรมใดแม่จึงไม่แข็งแรงหัวใจโตและปวดหูมาก ปวดหูตลอดเวลาจนนอนไม่หลับ จะแก้ไขได้อย่างไร ถ้าหมอแนะนำให้ผ่าตัดควรทำตามหรือไม่คะ อืม ก็ต้องไปถามหมอนะ น้าสาวตาบอดเป็นหนึ่งข้าง หูเสียอีกหนึ่งข้าง แต่ปัจจุบัน <laughs> ออกทำหน้าที่ชวนคนติดจานดาวธรรม เออ น้าสาวเป็นคนมีโรคมาก โดนวัว <laughs> วัวขวิด เออ เจออุบัติเหตุหลายครั้งแต่ไม่ตาย เพราะบุพกรรมใด จะแก้ไขได้อย่างไร <laughs> น้านี่น่าสงสารจริง น้า <laughs> ไม่ได้มรดกจากยายเลย ทั้งๆที่เป็นลูกคนเล็ก คนโปรดนะ <laughs> พี่สาวลูกมีวัตถุโบราณของตระกูลอยู่ชิ้นหนึ่ง เรียกว่าเบี้ยสองอัน เฮ้ยใครเคยเห็นมั้งเนี่ย เบี้ย มีตำนานว่า <laughs> คืนพระจันทร์เต็มดวง มีตำนานสงสัยตำซะนานเลย เลยเหนียว <laughs> เบี้ยสองอัน คืออันเล็กกับอันใหญ่ที่ประกบกัน จะตีกันเองและส่งเสียงดัง สงสัยเพิ่งคิดออก <laughs> ถ้าปืนยิง <laughs> ยิงเบี้ยจะยิงไม่ออก ลูกปืนจะด้าน <laughs> หมดอารมณ์ออกจากกระบอก มีธรรมเนียมว่าทายาทที่จะรับสืบทอดดูแลเบี้ยคู่นี้ต้องเป็นลูกชายคนสุดท้องของตระกูล แต่ที่ผ่านมาเบี้ย <laughs> อยู่กับใครคนนั้นต้องมีอันเป็นไป ตอนอยู่กับน้าชายคนเล็กก็ถูก <laughs> ช้างแทงตายตอนอายุสี่สิบกว่าๆลูกและพี่สาวทำกรรมอะไรมาจะมาเกิดในตระกูลที่ผู้ชายทุกคนติดเหล้ากันงอมแงม และการช่วยต้มเหล้าเถื่อนขายจะมีวิบากอย่างไร <laughs> ฝ่ายผลิต <laughs> ลูกพี่สาวลูกพี่สาวและครอบครัวสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ทำไมพี่สาวได้มาเป็นเจ้าหน้าที่วัด และจะชวนครอบครัวมาสร้างบารมีกับหมู่คณะได้ไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟัง
ี
เป็นนิยายปรัมปราจ้า พ่อดื่มเหล้ามากจึงเห็นกำมะนิมิตเป็นอุปกรณ์ในการดื่มรวมกับเคยต้มเหล้าเถื่อน ก็กลัวตำรวจจับความฝังใจนี้จึงทำให้ เห็น จึงทำให้ผสมผสานเห็นการเป็นตำรวจใส่หมวกแก๊ปเป็นขวดเหล้า พ่อมีความรู้สึกทรมานในช่วงตัวหดเล็กลงด้วยแอลกอฮอล์ แต่ก็อดเหล้าไม่ได้เพราะติดเหล้าจึงเกิดความอยากดื่มมาก พอตายแล้วก็ดิ่งลงไปในมหานรกขุมห้าทันที มีกายใหญ่โตมากขนาดภูเขา เราอย่านึกว่าเท่าคนนะ นายนโยบายนี่ก็จะใหญ่กว่า ถูกจับนอนอยู่ริมธารน้ำกรดสีดำร้อนโดยตัวนอนหงายอยู่บนบก แต่หัวจมอยู่ในธารน้ำกรดสีดำร้อน ทำให้ธารน้ำกรดไหลเข้าปาก น้ำกรดในใน มหานรกนี่ ร้อนกว่าน้ำกรดในเมืองมนุษย์นะ เอาว่าดวงอาทิตย์เนี่ยใส่ลงไปในมหานรกแป๊บหายไปเลย น้ำกรด ร้อนไม่เท่ากับดวงอาทิตย์นะ น้ำกรดในเมืองมนุษย์ เพราะนั้นน้ำกรดในเมืองมนุษย์นี่ ไม่ทราบจะอุปมาขนาดไหนเนี่ย ทรมานมาก สำหรับอาการถูกนายนิรยาบาลยกหัวขึ้นมาตักน้ำกรดกรอกเข้าไปในปากนะดังภาพที่เห็นนะ มีความทุกข์ทรมานมาก กว่าจะตายก็นานแล้วก็เกิดใหม่ ถูกกรอกใหม่ ไปอย่างนี้อีกยาวนานไม่มีโอกาสรับบุญทุกบุญที่ทำไปให้เพราะกรรมยังหนักอยู่ แต่บุญไม่คอยอยู่ที่ยมโลกซึ่งอีกยาวนานเป็นกัปกว่าจะได้ไปรับบุญที่ยมโลก จะช่วยท่านได้ลูกก็ต้องเข้าถึงพระธรรมกายอย่างคุณยายอาจารย์นั่นแหละจ้า พี่ชายโตของลูกเรียนเก่งไม่มีอาการเสียสติเลยแต่อยู่ๆเสียสติไปสิบปีเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน ที่ดื่มเหล้ามากมาส่งผล ตายแล้วใหม่ๆก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันกับครอบครัว และระหว่างนั้นก็ไปเข้าสิงลุงจริงๆนั่นแหละ ภายหลังจากนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลก กำลังถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมานมากๆได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ก็ยังไม่พ้นกรรมให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านให้ให้อีกบ่อยๆ พี่ชายคนที่สี่มีการดื่มสุราแล้วก็ชอบทะเลาะวิวาททั้งอดีตและปัจจุบัน รวมทั้งการต้มเหล้าทั้งดื่มและขายจึงทำให้ประสาทหลอนเห็นเหมือนคนไล่ฆ่า แต่ที่ไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานเพราะทานบารมีเก่านั้นน้อย อีกทั้งมัวแต่ยุ่งแต่อบายมุขชีวิตจึงไม่ประสบความเจริญรุ่งเรืองได้ ให้เลิกอบายมุขทุกอย่างอย่างเด็ดขาดแล้วก็หันมาสั่งสมบุญ แต่การทำทานรักษาศีล แต่ว่าอย่าเพิ่งทำสมาธิ เพราะว่า จิตประสาทยังไม่สมบูรณ์ ทำแค่ให้ทานรักษาศีลเป็นประจำอาการก็จะดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็ให้ขยันทำมาหากินก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ตามกำลังแห่งบุญของตัว หลานชายในอดีตเคยทั้งดื่มเหล้าต้มเหล้า โดยกรรมนี้จึงดึงดูดให้มาอยู่ในครอบครัวขี้เมา ทำให้ถูกมอมเมาด้วยสุราตั้งแต่ยังเด็กๆและติดเหล้าตั้งแต่สามขวบ แม่เฒ่าตายแล้วไปเป็นภูมิเทวามีวิมานซ้อนอยู่ที่บ้านเดิม ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้สาวขึ้นสบายขึ้นกว่าเดิม ที่บ้านเดิมท่านเป็นบ้านร้างแต่วันดีคืนดีก็ได้ยินเสียงตำหมากและเสียงเดิน เพราะช่วงแรกท่านยังติดนิสัยเป็นมนุษย์อยู่อีกทั้งมีคนอุทิศบุญไปให้ท่านยังน้อยอยู่ เพื่อนๆที่วัดไปสวดสรรเสริญพระมหาสิริราชธาตุที่บ้านท่าน ท่านฟังแล้วก็ทำให้ใจท่านผ่องใสขึ้น เพราะได้อุทิศแล้วก็ได้รับบุญที่อุทิศ ไปให้ท่าน จากการสวด สรรเสริญ แม่มีคำฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจึงทำให้ไม่แข็งแรงหัวใจโต ส่วนปวดหูและนอนไม่หลับเพราะวจีกรรมด่าว่าคำหยาบ และเคยไปตบบ้องหูของหลานที่เรียกแล้วทำเป็นไม่ได้ยินในอดีตตามมาส่งผล ให้ทำตามแพทย์แนะนำและทำบุญทุกบุญ บ่อยๆจ้า น้าสาวตาบอดหนึ่งข้างหูเสียหนึ่งข้าง เพราะกำเนิดอดีตเป็นขี้เมาทั้งๆที่เป็นผู้หญิง แล้วก็ไปตบตีทำร้ายเขาด้วยไม้ จนอีกฝ่ายตาบอดหนึ่งข้างหูเสียหนึ่งข้างดังที่น้าเป็นอยู่จ้า น้าสาวมีกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารและกับแกล้ม ทั้งอดีตและปัจจุบัน จึงทำให้มีโรคมากโดนวัวขวิด และประสบอุบัติเหตุหลายครั้งแต่ยังไม่ตาย เพราะมีบุญสงเคราะห์ญาติตามมาหล่อเลี้ยงอยู่ น้าทำทานในอดีตมันน้อยเพราะความตระหนี่จึงไม่ได้รับมรดกจากยายทั้งๆที่เป็นลูกคนเล็กคนรัก ให้น้าสาวสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เบี้ยสองอันที่อยู่ที่พี่สาวของลูก ไม่ไม่ใช่ไอ้นี่มันสตังค์แล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอาคมอะไรเหลืออยู่แล้วเสื่อมไปหมดแล้ว ส่วนคนที่ตายไปหรือมีอันเป็นไปต่างๆก็ไม่เกี่ยวกับเบี้ยแต่เกี่ยวกับการกระทำของแต่ละคน ลูกและพี่สาวที่มาเกิดในครอบครัวที่ติดเหล้ากันงอมแงม เพราะกรรมในอดีตชอบดื่มเหล้าและเลี้ยงเหล้าพักพวกเพื่อนฝูง การช่วยต้มเหล้าเถื่อนขายจะทำให้มีเชื้อวิบากอยู่ในแวดวงนี้อีกและจะเป็นเหตุให้ขาดสติได้ อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดนะจ๊ะแล้วก็ตั้งใจทำบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ก็จะช่วยให้พ้นวิบากนี้ได้ พี่สาวลูกคืออดีตทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา แต่มีเศษกรรมกาเมจึงมาเป็นผู้หญิง แล้วก็มีเศษกรรมสุราจึงทำให้มาเกิดในครอบครัวที่ดื่มสุราและต้มเหล้า ชาตินั้นได้ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิต ได้ทำหน้าที่เผยแผ่และปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงดวงใส พอตัวรอดกับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้ แต่ยังไม่พอพ้นกรรมอื่นๆชาตินี้บุญนั้นจึงทำให้มาเป็นเจ้าหน้าที่วัดจ้า ส่วนตัวลูกก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะแบบตามอารมณ์ ครอบครัวก็มีสายบุญบางๆกับหมู่คณะ ต้องชักชวนให้มาสร้างบุญปัจจุบันกับหมู่คณะให้มากๆจ้า